นี้เรากลับมาอยู่กับกานียาอีกแล้ว โอเค ซึ่งวันนี้เราอยู่กับแมปอะไรไม่รู้ เราจะไปเล่นกัน ใช่ ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยมาก่อนเลย ก็ตามที่เห็นนะ ถ้าเล่นกากยังไงก็ขออภัยด้วย ไปดูกันเลย แม่งคือไอ้ก่อนหน้าเนี้ย มันทดลองเล่นด้วยคนดู คือแม่งไปเจอคนที่แบบ โอ้โห รังแกผู้เล่นใหม่ ยอมไม่ได้อะ คือเป้าหมายเราคือที่หนึ่ง อ้าว อัพต่อไปละ อ่ะ อัพ damage ทำไมวะคนดู ทำไมคือต้องรังแกผู้เล่นใหม่อ่ะ เดี๋ยวโดนกู โอเค ซึ่งผมก็ไม่รู้นะแบบนี้เล่นไง เออ ก็เล่นตามเขาอะ เออ เฮ้ย โห เวล ว้าว เฮ้ย เยอะมาก โอเค ช่างมัน เรารับเพชรเยอะ โอเค อันนี้อะไรวะ เอ้ย อยากปลดล็อกอะ เราต้อง โอ้ ต้องใช้เพชร 1,000 1,000 โอ้โห โอ้ เพชรกู เบ็ดแล้ว เฮ้ย แล้วอันนี้อะไรวะ เราเลือกอะไรดีคนดู หัวใจเดียวอะ ฟรีเซอร์ เซอร์ดิครับ เอาแม่งเป็นน้ำแข็งอะ โอ้ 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 เดียวละ เดี๋ยวกูไปเติมก่อน ถ้ากูโดนมึงฆ่าอีกเนี่ย กูยอมจ่ายได้ทั้งหมดแหละ เพื่อการฆ่ามึง โอเค เติม ทำไมเรา damage มันโคตรบ้าจังวะ เจ็ดเลย ความเร็วศูนย์ โอ้ย ยิงทุกอย่างแตก แต่ก็เจิง ถ้าเรายังตายกันอีก ต้องไปเล่น Free Fire แล้วล่ะ โอ้ โอ้ย โอ้ย กูวาร์ปกลับที่เดิม อัตราการยิงนี่คืออะไรวะ กูไม่เอาฟรีเซอร์แน่นอนอะ ถ้าให้เลือกอะ ก็นี่ไง นี่ไง โอ้โห มึงยิงเบี้ยวหรือว่าอะไรวะ ตาเขียว อัตราในการยิง โอ้ ของดีเว้ย อ๋อ โอ้ย โอ้ย เสียเลือด เสียเลือด ใจเย็น ใจเย็น เรายังไม่แพ้สักหน่อย รับของก่อน เฮ้ย แล้วแบบนี้มันมีแค่นี้เลยอะ มันไม่มีอะไรแล้วอะ โอ้โห น่าเบื่อใช่ไหม โอ้ยวางกลับที่เดิม โอ้โห กูไม่ชอบเลย โอ้ย แตก แตกไวนะ อ๋อ ไม่ยิงเหรอ อ๋อ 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 เน็ตปิง โอ้ย โอ้ย สำหรับผู้เล่นใหม่นี่ก็โหดแล้ว ไอ้ที่หนึ่งอะ ที่หนึ่งกูต้องฆ่ามันให้ได้เว้ย คือการเริ่มต้นใหม่อะมันทุกคนแหละ ทุกคนต้องเริ่มต้นใหม่ใช่ไหม ความเร็วคือของปีศาจ เอ้ย มึงมาสิ ผมว่าเราต้องทำเพื่อความอยู่รอดว่ะคนดู คนดู เราต้องทำเพื่อความอยู่รอดว่ะ อัพสปีด แกไม่รอดแน่ โอ้โห กูจะถึงแล้วเมื่อกี้ ว่ากูกลับมาเฉยเลย โดน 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 กระสุนโค้ง โอ้ กูยิงแบบโรนัลโด้เลย กูไล่ตามมาตั้งนาน กูเวลกูไม่ขึ้น คอนโด ต่อ ต่อ ความเร็วเป็นของปีศาจ เฮ้ย อะไรวะ พนม พนมน้อย นมน้อย โอ้ย เน็ตปิง เอาไปกิน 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 <laughs> เอาไปกิน ฮ่าฮ่า แบบมันมีแค่นี้เหรอวะ กูเหลือจะเชื่อเลยวะ ทำไมมันมีแค่นี้วะคนดู เออ มันมีเยอะกว่านี้เด็กกูไม่รู้ โอ้ แล้วกูวาร์ปก็ โอ้ กูวาร์ปกลับแล้ว เจอละ อ่ะ ตันละ ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว โอเค ดู เอาตรงๆ เลย เอา แล้วตัวกูคือมีแค่นี้เลยอะ โอ้ ชิบหายแล้ว สุขภาพกระสุน สุขภาพกระสุน ความเร็วกระสุน อัตราในการยิง ดาเมจไม่จำเป็นเว้ย ถ้าเร็วพอ ใช่ไหมคนดู ที่หนึ่งแม่ง โห แม่งปลาใหญ่กินปลาเล็กจัดอะ โคตรเกลียดอะ ต้องสู้ไม่ได้อะ ต้องเติมโรบัค ไม่ก็เปิดโปรอะ มันแตกเลยเว้ย โอ้โห โห เป็นแตก โอ้ เลเวล โอ้ เซิร์ฟนี้แม่งคนเก่งน้อยนะเว้ย แต่คนเก่งแม่งโคตรบ้าอำนาจอะ เฮ้ย เฮ้ย หีบ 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 โอ้ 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 เจ็บ สปินนี่ 10,000 เพชร โอ้โห กูกลับมารวยอีกแล้ว ดูกัน อุ้ย สี่อัน โอ้โหย อันนี้สิครับ โอ้ย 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 เจอใครรู้ เจอใครไม่รู้ โปรแน่นอน วิ่งไวขนาดนี้ What the fuck ทำไมอันนี้แบบอัพเหรอ อัพเป็น 9 5 เฮ้ย ใครมา ไม่ใช่ที่หนึ่งใช่ไหม แล้วถ้าเป็นที่หนึ่งอ่ะ กูจะฆ่ามัน มาใส่ โอ้ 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 กูเหมือนกูฝันร้าย โอ้ย กูเห็นอนาคต แล้วกูจะต้องเดินไปชน โอ้โห โคตรเก่ง ไม่ เน็ตคนนี้กาก โอ้ เย่ เย่ คัดอัพ คัดอัพ โอ้ no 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 วันนั้นยังไม่ดี คุณดู เราจะไม่บอกใคร แต่ว่าเราจะ นี่นะครับ เราจะอัพเป็นสุขภาพกระสุนหรือความเร็วดีวะ อัตราในการยิงนะครับ โอ้ย นี่อีกแล้ว กูอัพอยู่ อันนี้คือจริงจังเลยนะคือทำไมกูต้องเจอมันไม่รู้อะ อ่ะเมื่อกี้คือกูไม่อยากเจอเลย ไม่คือมันแบบถ้ากูเจอชีวิตจริงกูต่อยไปแหละ อันนี้คือจริงจังเลยทำไมกูต้องเจอ แม่งพลาดเลย รอกูก่อนเถอะเวลคือ123ใช่ไหมคนดู ตัดไปตอนที่เรา เจอของดีเลยไป หายไปยังนานคือผมแม่งหายไปเกือบชั่วโมงอะคนดูเชื่อปะ คือกับการฟาร์มเป็นที่หนึ่งด้วย89เลเวลอะ ก็คืออันนี้คือผมไม่รู้ว่าต้องไปไงต่อนะแต่น่าจะเป็นนี่นะไอ้45,000ต้องโอ้โหฟาร์มเพชรอีกอืดอ่ะ คือเพชรเนี่ยมันได้จากการ คนนะครับ หนึ่งคนมีเท่า300เพชร ไม่น้อยก็ได้ โหแล้วแม่งยังยาก คนดู มันสนุกกันได้ไงวะ เจอสายที่โกงที่สุดในเกม เอา อะไรอ่ะ อ๋อรักษาชีวิตคูณ2โอ้ยแล้วกูว้าแบบเนี้ยอ่ะคนดูผมว้าแบบเนี้ยแล้วก็แบบเนี่ยจนได้ที่หนึ่งอ่ะ ไม่มีใครสู้ได้ โอ้ เดี๋ยวผมจะโชว์พลังของสายยิงรัวกระสุนแข็งให้ดูนะครับ นี่นะผมเอา stat ตามนี้เลยนะ คือก็ผู้เล่นใหม่เนี่ย ได้แค่นี้ก็บุญแค่ไหนละ เนี่ยคือเราเป็นที่หนึ่ง ทุกคนต้องเชื่อฟังเราใช่ไหม ใช่แหละทุกคนต้องเชื่อฟังเรา อ่ะอย่างคนนู้นเขาวิ่งเข้ามาด้วยกระสุนที่ เร็วจัดๆเห็นปะคือเนี่ยเราสู้ไหวแล้ว เนี่ยสายเนี่ย เนี่ยโอ้ไม่เน็ตอันนี้คือสุขภาพเน็ตนะครับ เอาแต่สุขภาพกระสุนมันไม่อัพสุขภาพเน็ตเลยนะ แบบเนี้ย ดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยตัวระเบิดไม่รู้ตัว ว้า ว้า800เพชร อันดับหนึ่งโหหลังจากอันดับที่สองอยู่ก็30กว่าครับ เป็นที่หนึ่งในเซิร์ฟกาก คือถ้าเซิร์ฟใหญ่กว่านี้คือผมน่าจะตกไปอยู่ที่10โหแล้วคนนี้ชิวๆ โอ้ โหแม่งมีอำนาจ นี่แม่งยิงยังเร็วอะคนเนี้ย คนนี้ที่สองอะคนนี้ที่สอง ผมน่าจะแพ้นะ โอเค โอเคเน็ตปิงโอเค โอ้โห ว้าว สูสีนะสูสีนะ ถ้าไม่ติดเรื่องเน็ตอะ เดี๋ยวทำไมกระสุนกูออกช้าจัง เดี๋ยวเข้ามานะ ไปไปกูให้โอกาส อันตามตรงกูคือกูสู้ไม่ได้กูขอโทษ โอเคโอเคเรายังไหวเรายังไหว โอเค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  โอเคโอเคฟุบฟุบฟุบไปซะ เราต้องเล่นแบบวิถีกระสุนหน่อยนะ เนาะโอ้โหมึงมาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยคุณดูผมรอดได้ไงวะ คือแม่งเน็ตเมื่อกี้คนดูเห็นว่ากระสุนออกทีละหนึ่ง โอ้โหโคตร เน็ตโคตรแย่ ตอนนี้ผมอัพเลือดหน่อยอะ ตอนนี้คือแบบ เมื่อกี้โดนหนัก ไม่ได้อัพเลือดก่อนนั่นแหละตุยไปแล้ว นั่นใครอ่ะเฮ้ยรังแกผู้เล่นใหม่เหรอเฮ้ย แต่เราก็ด้วยจังวะช่างมันเถอะเราจะ ฆ่าแทนผู้เล่นใหม่ มันไปยังไงอ่ะ ไอ้หนูมึงยิงคนอื่นเหรอ เอ้ยไม่มีอำนาจเลย เอื้อ ไป นี่มันก็นั่นแหละ มีหน้าที่แค่นั้นแหละมันปาซ็อกเกอร์เหรอ ศึกปาซ็อกเกอร์ โอ้อย่างนี้รอดยากครับโฟเยสเลย ที่สองอ๋อไม่มีใครสู้ได้แล้ว จบ โอ้ จบเลยกูทำให้คนอื่นไม่อยากเล่นแล้ว จบ เจ็บเจ็บ แต่แบบนี้สนุกนะ เพราะว่าแบบเมื่อเรามีพลังเยอะๆอะสนุกแหละ คือรู้อะว่ามันไม่มีใครสู้เราได้เอ้ยใครลอยหลังเรา กูเห็นนะ แบบ เมื่อกี้มีคนยิงตูดเรากูดูเห็นปะ ไม่ยิงตูดเราเว้ยเมื่อกี้ ช่วยผู้เล่นใหม่ก่อน ยิงกูทำไม อุตส่าห์มาช่วยนะอันนี้คือไม่เห็นบุญคุณ มันก็ตุยไปซะ อันนี้คือแย่นะครับอันนี้คือคนนิสัยไม่ดีนะ ยิงต่อก็ได้ เนี่ยคือแบบพอเราที่หนึ่งแม่งก็มีแต่คนกลัวเราอะ เพราะฉะนั้นอย่าหาทำนะครับที่หนึ่งเนี่ย เนี่ยลอยหลังเขาลอยหลังเขา ของกูคนเดียวเท่านั้น โอ้ยน้องโอ้ อ้าวลาดกู ลาดกูเหรอ โอเคเนี่ยสายนี้คือเป็นโกงตรงเนี้ยคนดู โอ้108เลเวล108แล้ว ว้าว คนอื่นไม่ได้ไป400-500กันหรอปะเออ มึงเล่นมัน Blox Fruits เลย คือคนดูพรุ่งนี้ก็จะเปิดเทอมอยู่แล้วนะครับซึ่งคนดูทำการบ้านกันหรือยัง ซึ่งแน่นอนคนอย่างผม ไม่ได้ทำ ไม่งานให้ไม้กับภูเขาให้กูทำ1 อาทิตย์ ไม่เสร็จ โอ้ยน้องออกไป คือสายเราอะเดินช้านะ ระวังหลังไว้ดี โดนข้างหลัง ยิงสิน้องเอ้ยกูใส่ยิงให้เนี่ย ดูพอเราทำดีแม่งไม่มีใครเห็น งั้นกูทำชั่วก็ได้ ดูอ่ะเนี่ยเราทำดีไม่มีใครเห็นพอกูทำชั่วแหละบ่นกู โดนกู กูแค้นมานานแล้ว300เพชร ชิวๆว้ารวย ตรงนู้นคนยิงกันอย่าตีกันอย่าตีกัน ถ้าเราตีกันเราจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟังมานี่มา นี่คือยิงผมมาแล้ว อ้วนมานี่มา ขอเล่นสายสุดใหม่นะสุดแข็งอุ้ยอุ้ยอุ้ย แข็งไม่เท่าผม อย่างนี้รอดยากครับ แล้วที่สองกับที่สามมันอยู่ไหนวะอาหารจานหลักผมเนี่ย นี่ผู้เล่นใหม่ไม่ เราไม่รังแกผู้เล่นใหม่ เราไม่รังแกผู้เล่นใหม่ เราอยากให้เขาเป็นผู้เล่นใหม่แบบเพิ่งเกิดอะเราจะเป็นรังแก อันนี้เขาเกิดไปได้2 ปีละ ผู้เล่นเก่า ไอ้ที่สองกับนี่สามอยู่ไหนวะ ฮึ กำลังตามล่าเลย ใครวะ อย่างนี้นี่เองไอ้น้อง ไปเถอะเกิดใหม่ซะผู้เล่นเก่า ดูว่าไปตุ๋ย แม่งโหยังอึดเลย โคตรบ้าอำนาจอ่ะอย่าหาทำนะคุณดู ใส่เสียนะอย่างเงี้ย อยู่นู่น ไอ้กล้องนี้มันได้แล้ววะคุณดู ลืมไปละ อ๋อน้ำยา อันนี้มาที่สองหรืออะไรเนี่ย ไม่รู้อ่ะแต่ขอโทษอ่ะ น่าจะไม่ใช่ที่หนึ่งไม่ใช่ที่สองที่สามอ่ะโอ้โห มันสู้เราไม่ได้เลยเหรอวะ โอ้ นะฮะนั่นไงที่สองหรือเปล่านะ ไม่เจอที่สาม หมุนตัวเองตลอดเวลา เพื่ออะไรอ่ะ ทำไม นั่นคือฝีมือที่สามเหรอ ถ้าที่สามได้แค่นี้อ่ะ เรียกตัวเองว่าที่สามเลย แต่แม่งได้แค่นี้จริงๆว่ะมันไม่ได้ยิงผมเลยโหจบกันที่สามกู รอมาตั้งนาน ไหนอ่ะที่สองอ่ะที่สองมันเวล50แล้ว ทำไมเราเดินมานานแล้วนะไม่เจอเลยที่สองอ่ะ ที่สองอาจจะเป็นเล่นสายอะไรวะน่ะ ช่างมันปล่อยเขาไป แต่คนนี้ไม่ปล่อย คนนี้ไม่ปล่อย คนนี้ต้องเอาให้ได้ เดินซะ แกไม่รอดแน่คนอีสาน อันนี้ไงที่สอง เจอแล้วเจอกูเจอมึงแล้ว ผลแลบออกมาดิ ไม่รู้อ่ะ มาดิ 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 มาเลยมาเลยมาเลยมามามา มาดิ โอ้นี่ที่สองนะ ที่สองยังไม่ไหวอ่ะไม่เน็ต มาเลยมึงมาสิ ฟาร์มมานานเหรอ เนี่ยครับเวลาพอเรามีอำนาจเฮ้ยไม่แพ้ ถ้าเราโดนสายพุ่งชนนี่คือเราแพ้แล้ว อุ้ย <laughs> เป็นคนบ้าอำนาจเลย โอ้แม่งสุดจริงคนนี้ โอ้ย ของเยอะ นี่คือเราเล่นสายฟรีแล้วนะ ไม่ได้เติม ไม่ได้เติม นี่ใครอะ น้องไปไหนอะ อ๋อ ยิงสู้เหรอ ยิงสู้เหรอ มาสิ มึงมา อ๋อ สายพุ่งชนบวกสายยิง อ๋อ ว่าแล้วทำไมถึงอึด อ๋อ ก็ที่สองแล้วไง ก็ที่สอง โห คือเราแม่งที่หนึ่งในเซิร์ฟอะ เออ ที่หนึ่งในเซิร์ฟกระจอก เออ โอ้ย คนนี้เราวิ่งโคตรไวเลย ไม่อยากวิ่งบ้างอะ ทำไงวะ เอ็งยิงเขาเหรอ นี่อะ พลังของสายไฟ เดี๋ยว โอ้ 199 โอ้โห ไว้ก่อนเลยลูกพี่ ชาตินี้กูจะได้ไหมเนี่ย เฮ้ย 40,000 อะ 45,000 เรารีวิว 45,000 เอ้า เราต้องไปอันนี้ก่อนเหรอ อ๋อ เอาดูหน่อยดิ 45,000 แล้วก็ขึ้นเป็นอันนั้นใหญ่สุด เดี๋ยว อันนี้ไต่มาเป็นอันนู้นก็ได้ ท่อดำกับเป็ด อะ ดูหน่อยดิ อ๋อ สุดท้ายยังไงมันก็ต้องไปจบที่นู้น เป็นว่า ก็กู คือกูไม่ได้จะซื้อ คือแบบนี้แล้วกันวะ อันนี้มันเนาะ กูว่ามันยังไม่ดีเลย แล้ว ดีด้วย ดีมาก วันนี้แหละที่ต้องการ แกไม่รอดแน่ อยู่ไหน อยู่ไหน กูที่หนึ่ง มึงมานี่มา <laughs> คนมึงสู้กับความเร็วกระสุนขนาดเนี้ยนะ มานี่มา อ้วนมานี่มา อ้วนมานี่มา อ้วนหนีเขาไปไหน อ้วน อ้วนหนีเขาไปไหน อ้วนหนีเขาไปไหน เฮ้ย เนี่ย กระสุนไม่ออก กระสุนไม่ออก นี่มันที่สองนี่หว่า จะลาดเหรอ นี่คงเป็นวิธีฟาร์มที่ดีที่ เฮ้ย แม่งเพิ่มอัญมณีกู ลงรางวัลกู ถ้ากูฆ่าตัวเองมันจะได้ปะวะ <laughs> เลือด เลือด มีอันนี้เลย มันไม่มีใครอยากสู้เราแล้ว เอ้ย กระสุน ไปแล้ว โอ้ คอนโด เอาเป็นว่า คือมันคงไม่มีใครสู้เราได้แล้วแหละ เพราะฉะนั้นก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ซึ่งถ้าคลิปนี้สนุกหรือไม่สนุกก็ฝากกดไลค์ด้วยแหละ แต่ถ้ามันไม่สนุกนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ See you next time.